สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้หากมองหาบ้านในซอยขุนทะเลเมืองสุราษฎร์ธานีที่อยู่ใกล้กับเมืองนะครับ แล้วก็เป็นทำเลที่น่าอยู่เนี่ยขุนทะเลซอย หก บ้านในนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาดีมากๆสำหรับบ้านหลังนี้ที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูกัน นี่คือทาวน์โฮม สอง ชั้น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำขุนทะเลซอย หก ครับ นี่แหละครับทาวน์โฮมหลังนี้ สอง ชั้น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนั่นเองครับ บริเวณด้านล่างด้านหน้าเนี่ยจอดรถได้ หนึ่ง คัน รถกระบะคันยาวๆจอดได้ครับ ค่อนข้างกว้างและยาวและลึกมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงภายในบ้านของบ้านหลังนี้นะครับ เป็นทาวน์โฮมที่ต้องบอกว่าต่อเติมมาค่อนข้างโอเคนะครับ มาอยู่ได้เลยอาจจะไม่ต้องต่อเติมเพิ่มและขนของเข้ามาอยู่ได้เลย ซึ่งด้านล่างตรงนี้ครับก็จะเป็นเหมือนห้องโถงหนึ่งห้องนะครับ ต่อไปส่วนท้ายเนี่ยส่วนท้ายก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งห้องน้ำชั้นล่างนั่นเองครับ อยู่ตรงนี้ครับ ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นบริเวณสวนครัวท้ายบ้านนะครับ ซึ่งก็ต่อเติมเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนท้ายบ้านที่เป็นครัวเนี่ยเป็นสวนซักล้างก็หลังนี้เนี่ยถือว่าคุ้มครับ ขึ้นมาบริเวณชั้นสองนะครับ ก็จะประกอบด้วย สอง ห้องนอนกับอีกหนึ่งห้องน้ำก็จะมีหนึ่งห้องท้ายบ้าน แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนกลางใช้ร่วมกันตรงนี้นะครับ และนี้ก็คือห้องนอนใหญ่ครับทุกคนครับ ได้เป็นเสมือนสองห้องนอนนะ เพราะว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยต่อเติมดันพื้นที่บริเวณหน้าบ้านที่เป็นชั้นสองนะครับ ขึ้นมาอีกได้เป็นหนึ่งห้อง เนี่ยก็จะเป็นเสมือนสองห้อง เอาไว้นอนหนึ่งห้อง ตรงนี้เอาไว้ห้องเป็นห้องเก็บผ้า หรือว่าจะแยกเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องก็ได้ รวมไปถึงก็จะมีระเบียงหน้าบ้าน เอาไว้ตากผ้าได้สะดวกสบายมากๆครับ ลมดีมากๆ และนี่ก็คือทาวน์โฮมเมืองสุราษฎร์ซอยพ่อขุนทะเลซอยหกนะครับผม แล้วก็เป็นทาวน์โฮมที่น่าอยู่อาศัยมากๆเลยในย่านนี้นะครับ เนื้อที่ของบ้านหลังนี้นะครับ สิบแปด ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ ราคาเจ้าของขายในราคาแค่เพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับทุกคนครับ ใครสนใจอย่ารอช้าครับ ทาวน์โฮมสภาพดีต่อเติมเต็มขนาดนี้ และที่สำคัญให้เช่าในราคาแถวๆนี้นะครับ ห้าพัน บาทต่อเดือนเลยนะครับ ใครจะซื้อไว้อยู่หรือซื้อไว้เก็งกำไรปล่อยเช่าก็ได้เช่นเดียวกัน สนใจก็ลองพิจารณาทาวน์โฮมที่นี่ดูครับ